ว่าเป็นของสกปรก สำหรับในด้านฌานโลกี องค์สมเด็จพระจินสีให้พิจารณาชั่วขณะ คือหมายถึงว่าขณะที่จะรวบรวมกำลังใจ ให้ทรงอารมณ์เป็นสมาธิ พิจารณาข่มใจไว้ว่าจะไม่ยอมเป็นทาสของกามารมณ์ จะไม่ยอมให้อารมณ์ของกามารมณ์มีอำนาจเหนือหัวใจทั้งหมด และข่มใจทรงจิตให้ทรงตัว พิจารณาตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อ ตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจจาระปัสสาวะว่าเป็นของโสโครกโสโครก อารมณ์ในขั้นนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นไปได้ไม่มาก จะสามารถพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงได้ เพียงชั่วระยะตั้งสองสามนาที ต่อหนึ่งวาระก็มีประโยชน์ ทั้งนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ทรงบีบบังคับไม่ทรงเร่งรัด ให้ทรงปฏิบัติเป็นมัชฌิมาปฏิปทา คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาก็หมายถึงว่าทำแบบสบายๆกลางๆไม่ขี้เกียจเกินไปไม่ขยันเกินไป การเคร่งเครียดเกินไปเป็นการทำลายอารมณ์ของตัวเองให้เกิดความงุนงันฟุ้งซ่านมีความลำบาก มีอารมณ์เครียดเกิดขึ้น เป็นปัจจัยให้เป็นโรคประสาท และถ้าว่าจะมีการเกียจคร้านเกินไปก็ใช้ไม่ได้เอาดีไม่ได้ พยายามรักษาอาหารอารมณ์ใจสบายๆทั้งนี้ก็เพราะว่าอารมณ์ใจของคนทั้งหมด ที่เกิดมาในโลกนี้ยังหมกมุ่นอยู่ในกามารมณ์คือในราคะจริตจิตพอใจในความสวยสดงดงาม ซึ่งเป็นของตรงกันข้ามกับความเป็นจริงมารับนับเป็นหลายๆอสงไขยกับ สะสมมานาน สิ่งสกปรกที่สะสมมานาน อยู่ๆก็จะมาล้างให้หมดไปภายในพริบตาเดียวย่อมเป็นไปไม่ได้ เหมือนกับแท่งเหล็กใหญ่ปล่อยสนิมเกาะมาเป็นแสนปี อยู่ๆก็จะมาเคาะหนึ่งทีสองทีให้สนิมหมดอันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะชั้นของสนิมมันหนามาก ดังนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกทรงทรงตรัสว่าให้ค่อยๆทำค่อยๆคิดแต่ว่าคิดไม่หยุดพิจารณาไม่หยุดใช้เวลาใคร่ครวญไม่หยุด เวลาพิจารณาก็ใช้ปัญญาให้ถึงความเป็นจริง ดึงลิ้นออกมาดูว่าลิ้นสกปรกหรือสะอาด เวลาถ่ายอุจจาระออกมาก็พิจารณาดูว่าอุจจาระสกปรกหรือสะอาด ถ่ายปัสสาวะออกมาก็พิจารณาดูว่าปัสสาวะสกปรกหรือสะอาด น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองหลั่งไหลออกมาก็พิจารณาดูว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสกปรกหรือสะอาด อาหารที่กำลังบริโภคอยู่ เคี้ยวเคี้ยวเวลาที่จะบริโภค คนส่วนใหญ่ ที่ไม่ได้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา มักจะมีความรู้สึกว่าอาหารนี่มีรสอร่อย อาหารนี่มีสีสวยอาหารนี่มีกลิ่นดี มีความเรียบร้อยเป็นกรณีพิเศษมีความพอใจ ถ้าเคี้ยวอาหารได้เล็กน้อยหรือละเอียดพอสมควรก็บ้วนออกมา บ้วนออกมาหลายๆคราวแล้วกลับบริโภคเข้าไปใหม่ อาตมาคิดว่าหาคนทำได้ยาก ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ทุกคนก็จะพากันเห็นว่าอาหารนี่มันสกปรกเสียแล้ว นี่การพิจารณาเห็นว่าสภาวะสกปรก ในร่างกายของตนมีความสำคัญ เมื่อเห็นว่าร่างกายของตนเองมีความสกปรกก็พิจารณาเห็นร่างกายของบุคคลอื่นที่เราต้องการมีความสกปรกได้ มีเรื่องหลายเรื่องซึ่งอาตมาจะไม่ขอถวาย พระพรให้ทรงทราบ เพราะว่าพระมหาบพิตรก็ทรงทราบดีแล้ว เพราะว่ามี พระราชจริยาวัด ความสามารถในด้านนี้เป็นกรณีพิเศษ สามารถทรงวินิจฉัยได้ละเอียดยิ่งไปกว่านี้ ถ้าจะกล่าวไปก็ยาวความ กล่าวออกมาเพียงเท่านี้ก็เข้าใจว่าพระมหาบพิตรทรงทราบได้ตลอด ว่าการพิจารณาจิตในด้านอสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ ในระหว่างที่ทรงฌานโลกีที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเป็นปุถุชน ในตอนนี้เพียงแค่แค่ใช้อารมณ์ระงับชั่วคราวเท่านั้น ว่าการระงับชั่วคราวชั่วขณะหนึ่งครั้งแล้วสองสามนาทีก็ตาม ถ้าทำไปบ่อยๆอารมณ์จิตก็จะเกิดความชิน เหมือนกับคนเรียนหนังสือ เรียนวันแรกตัวกอก็อ่านไม่ได้จำไม่ได้เขียนไม่ได้ ถ้าเรียนนานๆไปความเคยชินปรากฏก็สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างในหลักวิชาความรู้ นี่การเจริญพระกรรมฐานในด้านอสุภสัญญาก็เช่นเดียวกัน ในการปราบราคะจริตก็เช่นเดียวกัน ค่อยๆทำไปครั้งละเล็กครั้งละน้อยหนักเข้าหนักเข้าจิตก็สามารถจะคุมเวลาได้สักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง คุมอารมณ์ให้จิตไม่เข้าไปยุ่งกับกามารมณ์ด้วยประการทั้งปวง ทั้งบุคคลทั้งสัตว์และวัตถุ คำว่ากามารมณ์อารมณ์ประกอบด้วยกามคำว่ากามแปลว่าความใคร่อยากจะได้เข้ามา ไม่ใช่หมายความถึงว่าร่วมรักในระหว่างเพศเสมอไป การตีปัญหาความหมายเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ คนทั้งหลายที่ไม่เข้าใจก็มักจะคิดว่า ราคะจริต ต้องเป็นเรื่องของเพศระหว่างเพศเสมอไปความจริงไม่ใช่อย่างนั้น แม้แต่ความพอใจในความสวยสดงดงามของวัตถุ พอใจในความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกาย พอใจในความเรียบร้อยความสะอาดของพื้นที่ อะไรก็ดีอย่างนี้จัดว่าเป็นราคะจริตหมด สำหรับพระมหาบพิตรอาตมาทราบ ว่าถวายพระพรมาเพียงเท่านี้พอเข้าพระทัยดีมาก เพราะมีพระสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษ แต่คนอื่นอาจจะมีความไม่เข้าใจ ว่าทำไมนะคนแต่งตัวให้เรียบร้อยจึงมีราคะจริต จัดบ้านให้สะอาดทำไมจึงเรียกว่าราคะจริต จัดความเรียบร้อยของพื้นที่และจริยาทำไมจึงเรียกว่ามีราคะจริต คำว่าจริตแปลว่าจิตเที่ยวไปราคะเนื่องในความสวยงาม ถ้าจะถามว่าการจัดบ้านให้เรียบแต่งกายให้เรียบ ทำพื้นที่สะอาดทำร่างกายสะอาดทำวัตถุสะอาดเป็นบาปหรือเป็นบุญ อันนี้อาตมาก็ต้องขอตอบ ว่าการทำความดีเป็นบุญ เพราะบุญแปลว่าความดี จัดบ้านสะอาดทำให้จิตใจสบายใจสะอาดไปด้วย ใจเครื่องแต่งกายให้สะอาดใจก็สะอาดไปด้วยใจไม่สกปรกหมายว่าใจสบาย การทำจริยาให้เรียบร้อยเป็นความดี พอทำจิตใจให้เป็นสุขคนที่ว่ามองเห็นก็มีความสุขอย่างนี้เป็นความดี แต่ว่าถ้าจะถามว่าถ้าเป็นความดีแล้วทำไมองค์สมเด็จพระชินสีห์จึงเรียกว่าราคะจริตต้องหาทางตัดกัน อันนี้ก็ต้องถวายพระพรว่า ยังเนื่องอยู่ในฐานะปุถุชนคนธรรมดา เรื่องความสะอาดนี้แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงใช้ และมีการบังคับให้บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายปฏิบัติให้เคร่งครัด ถ้าพระองค์ใดไม่มีความสะอาด ปล่อยให้เล็บมือมีขี้เล็บนิดเดียวเท่านั้น องค์สมเด็จพระทรงทันก็ทรงปรับเป็นโทษ อันนี้จะมองเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงต้องการความสะอาด แต่ความสะอาดในที่นี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสเพื่ออนามัยเท่านั้น ไม่ใช่มีความผูกพัน สำหรับบุคคลที่เป็นปุถุชนคนธรรมดามีความผูกพันมากเกินไป หมายความว่ามีความพอใจในความสะอาดมากเกินไป ถ้าร่างกายไม่สะอาดทุกสิ่งทุกอย่างไม่สะอาดก็รู้สึกว่าจะมีความไม่สบายใจความไม่สบายใจเกิดขึ้น เป็นปัจจัยของความทุกข์ ฉะนั้นต้องวางอารมณ์เสีย ทำใจให้สบายว่าส่วนใดที่จะรักษาความสะอาดได้ดีก็ทำ ถ้าทรงความสะอาดได้ดีไม่ได้มันจะไม่สะอาดก็จำจะต้องปล่อยมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา นี่เป็นอันว่ากำลังของปุถุชนคนธรรมดาคนหนาแน่นไปด้วยกิเลส องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ไม่ได้คาดคั้น ว่าจะต้องตัด กายคตานุสติ ว่าเห็นว่าร่างกายเป็นของสกปรกจึงกระทั่งไม่ยึดถือเอาเลย หรือว่าพิจารณาเห็นว่าร่างกายเป็นอสุภจึงกระทั่งไม่ยึดถือเอาเลย เป็นแต่เพียงว่าให้ยับยั้งมีความรู้สึกไว้บ้างในบางขณะ ว่าเวลานี้เรามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายเป็นของไม่สะอาด ร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นของไม่สะอาดไม่ไม่ควรที่จะมามัวเมาในร่างกายของตัวและร่างกายของบุคคลอื่น แต่ได้ว่าเวลาที่ไม่ได้คุมอารมณ์เช่นนี้บางครั้งก็ทำกามารมณ์ หรือทำเป็นปกติบางดีไม่ดีก็ทำกาเมสุมิจฉาจารไปเลยนี่สำหรับผู้ฌานโลกี นี่ก้าวก็มาสู่อารมณ์ของฌานโลกุตระ ถ้ามีอารมณ์เป็นพระโสดาบัน ในด้านกายคตานุสติอสุภกรรมฐานก็ยังไม่มีความหมาย ยังมีกำลังอ่อนมากหรือเกือบจะไม่มีเลย เพราะว่าพระโสดาบันก็ยังมีการแต่งงานมีสามีมีภรรยามีลูกมีเต้า ดูตัวอย่างนางวิสาขา กับภรรยาของพราหมณ์โคตมิตร หญิงทั้งสองคนนี่เป็นพระโสดาบันมาตั้งแต่อายุเจ็ดปี แต่ทั้งสองคนก็มีสามีมีบุตรมีธิดาเหมือนกัน เป็นอันเรื่องกามารมณ์ยังเต็มอยู่สำหรับพระโสดาบัน และก็ยังมีความรักสวยรักงามแต่คนที่ไม่รักสวยรักงามเขาก็ไม่แต่งงานแล้ว อย่างนางวิสาขาก็มีเครื่องประดับราคาถึงสิบหกโกฏ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าสร้างวิหารในองค์สมเด็จพระทศพลผ้าแต่ละผืนหญิงผู้เป็นเพื่อน มีผ้าอยู่ผืนหนึ่งราคาห้าแสนก็หาปณะปูลงไปไม่ได้ เพราะผ้าในกุฏินั้นแต่ละผืนราคามากกว่านั้น ของที่จัดถวายก็จัดไปเป็นของเลิศทุกอย่าง ต้องสวยทุกอย่างต้องดีทุกอย่าง นี่แสดงว่าพระโสดาบันก็ยังมีกามราคะยังมีราคะจริตเต็มตัว ยังไม่ยับยั้งแต่กั้นแต่สิ้นไว้ได้ด้วยกาเมสุมิจฉาจาร อำนาจศีลกั้นไม่ทำกาเมสุมิจฉาจารเท่านั้น ความรักสวยรักงามการวางในร่างกายยังไม่ได้วางเลย นี่ต่อไปเข้าถึงพระสกิทาคามี ในตอนนี้ตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ทรงตรัสว่าพระสกิทาคามีก็ละสังโยชน์ได้เท่าพระโสดาบัน คือกายสกายทิฏฐิสกายทิฏฐิของพระโสดากับสกิทาคายังไม่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มีความรู้สึกเบาๆที่ได้กล่าวว่าพระโสดากับสกิทาคาเป็นด้านอธิศีลจิตสิกขา เป็นผู้มีศีลดีเท่านั้น ยังไม่ถึงอธิจิตสิกขา ฉะนั้นในด้านกายในด้านกายกตาสกายทิฏฐิ จึงพิจารณาเห็นแต่เพียงว่าร่างกายมันจะต้องตายเป็นปกติ เราไม่สามารถจะยับยั้งมันไว้ได้ แต่ว่าก็ยังเห็นว่าร่างกายเป็นของเป็นเราของของเราอยู่ เพียงรู้ตัวดีกว่าปุถุชนคนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลส ที่ไม่เคยคิดว่าตัวจะต้องตาย มีความมีความเมาในร่างกายเป็นปกติคิดว่าตนจะทรงอยู่ นี่ถ้าพิจารณาตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมครู จะมีความรู้สึกว่าพระโสดาบันยังปกติในด้านกามารมณ์หรือราคะจริต ในด้านความรักสวยรักงามยังไม่ถอนตัวแต่ได้ว่าไม่เผลอ ไม่ละเมิดศีลในด้านกาเมสุมิจฉาจารเท่านั้น มาถึงพระสกิทาคามี ท่านบอกว่า ทำ โลภะความโลภ ทำโทสะความโกรธ ทำโทสโมหะความหลงให้เบาบางลง ยังไม่ได้บอกว่าตัดกามราคะ หรือตัดความรักสวยรักงาม นี่เป็นอันว่าถ้าถึงพระสกิทาคามีก็ทรงความดีเท่าพระโสดาบัน แต่ว่ากำลังน้ำใจของพระสกิทาคามีนั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยพรหมวิหารสี่ มีความเมตตาปราณีแก่บุคคลและสัตว์ผู้มีความลำบาก บริจาคทานเป็นการสงเคราะห์อยู่เป็นปกติ ถ้าสิ่งใดไม่เกินวิสัยที่ตนจะให้ได้ก็เต็มไปด้วยการสงเคราะห์ คนใดที่มุ่งการสงเคราะห์บุคคลอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน นั่นชื่อว่าเป็นผู้บรรเทาความโลภได้เป็นอย่างมาก เป็นอาการของพระสกิทาคามี ตอนนี้มาในด้านของความโกรธ พระสกิทาคามีก็ยังมีความโกรธ แต่ได้ว่ามีการให้อภัยแก่บุคคลผู้ทำผิดไปจัดเป็นอภัยทาน ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าสิ่งใดที่เป็นไปตามระเบียบตามวินัยตามกฎหมายตามกฎข้อบังคับที่วางไว้ จะให้อภัยไม่ได้ต้องทำตามแบบฉบับทุกส่วนสัตว์ เพราะอะไรเพราะว่าท่านผู้นี้เป็นพระอริยเจ้า ทรงเคารพในระเบียบวินัยเป็นอย่างมาก ไม่ทำลายระเบียบวินัย วันนี้ว่ากันถึงด้าน ความหลงพระอนาคามีก็ทำจิต ให้มั่นคงในเรียกว่ากายสกายคตานุสติสกายทิฏฐิ พิจารณาเมื่อร่างกายนี้นอกจากจะตายแล้ว มันมีสภาพไม่เที่ยงอยู่ ก็มีความรู้สึกเล็กน้อย คำว่าไม่เที่ยงเห็นบ้าง แล้วก็ไม่เห็นบ้าง ยังทำใจไม่แน่นอนไม่ทรงอารมณ์เป็นเอกคตารมณ์นัก แต่มีความไม่ประมาทในชีวิตยิ่งขึ้นก็คิดว่าความตายอาจจะมีกับเราในวันนี้ก็ได้ จิตใจใกล้มีความรู้สึกใกล้กับมรณานุสติมากขึ้นเป็นอารมณ์มากขึ้น มีความไม่ประมาทจึงมีคิดว่าถ้าจะตายชาตินี้ถ้าเกิดไปชาติหน้าใหม่ ถ้าจะต้องเกิดก็ขอให้เป็นคนรวย จะรวยได้ก็เพราะการให้ทาน ตัดโลภะความโลภไปบ้างตามสมควร คนที่ให้ทานได้แสดงว่าคนมีคนนั้นมีความโลภน้อย นี่รายการหนึ่งก็ต้องการมีความสุขมีความสำราญในสมัยที่จะเกิดขึ้นใหม่ มีร่างกายรูปร่างหน้าตาสะสวยมีปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์ จึงได้มีทรงพรหมวิหารสี่และมีอภัยทานเป็นปกติ จิตใจเป็นสุขเมื่อจิตใจเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุข ถ้าอารมณ์ในชาตินี้เป็นสุขอารมณ์ในเกิดในชาติหน้าในการเกิดใหม่ก็เป็นสุขก็เป็นจิตดวงเดิม นี่ด้านโมหะความหลงท่านตัดใจตรงเพื่อความไม่ประมาทในชีวิต นี่จะเห็นว่าองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ก็ทรงรับรองว่าพระสกิทาคามีนี้ยังไม่สามารถทำลายราคะจริตลงไปได้ นี่ที่อาตมาเคยเขียนไว้ในหนังสือก็ดีอธิบายไว้ก็ดี ว่าทุกคนได้ตัดใจทำลายราคะจริตให้หมดในอันดับต้นนั้นผิด อาตมาขอยอมรับ ว่าเป็นการผิดพลาดที่ไม่ควรในแก่การให้อภัย เพราะว่าการพูดไปไม่ได้คิดถึงกำลังใจของบุคคลอื่นคิดถึงกำลังใจของตนเองเป็นสำคัญ คิดว่าตนทำแบบไหนได้คนอื่นจะทำแบบนั้นได้ลืมคิดไปว่า จริตของบุคคลจริยาของบุคคลกำลังใจของบุคคลย่อมไม่สม่ำเสมอกัน ไม่ได้เอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงธรรมตามลำดับมาพูดให้แก่บรรดาพุทธบริษัทฟัง ฉะนั้นการที่พระมหาบพิตรทรงติงมาจึงจัดว่าเป็นประโยชน์ใหญ่ นี่ก้าวต่อไปถึงบุคคลที่จะทำลายราคะจริตได้เด็ดขาด อันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวถึงพระอนาคามี สำหรับพระอนาคามีนี่ตัดได้ขาดแน่ แต่ว่าถ้าพระมหาบพิตรจะสงสัย ว่าตอนต้นกำลังใจยังไม่ดีตัดไม่ขาดจะมาขาดกันได้ยังไงในตอนนี้ อาตมาก็ต้องขอถวายพระพร ว่าถ้าจะทบทวนกำลังใจไปตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงอนาคามี จะเห็นว่ามีความเข้มแข็งของกำลังใจมากขึ้นตามลำดับ เพราะในลำดับแรก คนเราที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาผู้หนานั่นไปด้วยกิเลส คนประเภทนี้เป็นคนที่มีความใจร้ายคือ มีความโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ โหดร้ายนี่ก็ สิ่งข้อที่หนึ่งทำลายสิ่งข้อปานา มือไวได้แก่การลักการขโมยแย่งชิงวิ่งราวเป็นต้นคดโกงเขา ใจเร็วก็หมายถึงว่าละเมิดในกามารมณ์ในด้านกาเมสุมิจฉาจาร พูดปด เป็นปกติ ชอบพูดความที่ไม่จริงหมดสติเอาน้ำเมาเข้ามาย้อมใจไว้เสมอ คือกินเข้าไปทางกายใจมันก็ประมาท นี่คนที่เป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสได้สุดได้ทรงความชั่วห้าประการครบถ้วน บางคนจะดีขึ้นมาบ้างก็เว้นได้บางข้อ แต่บางท่านบอกว่า ทำประเมิดเพียงแค่บางข้อสองข้อเท่านั้นข้ออื่นไม่ทำแต่บางทีก็เชื่อไม่ได้เหมือนกันถ้ายังไม่ได้สัมผัส สิ่งที่ยังมันยังไม่เกิดขึ้นมาจะคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราสามารถจะเว้นได้มันก็ไม่ถูก นี่เป็นอันว่ากำลังใจของคนที่เป็นปุถุชนสร้างความชั่วห้าประการได้ครบแล้วก็ทำมากกว่านั้นก็ได้ แต่ต่อมามาควบคุมกำลังใจบ้างเล็กๆน้อยๆในกำลังของฌาน ก็เป็นคนมีศีลดีบ้างมีศีลชั่วบ้าง คำว่าศีลชั่วก็หมายถึงว่าศีลขาด พอจิตใจก้าวเข้ามาถึงพระเป็นพระโสดาบันคราวนี้ความมั่นคงของจิตเกิดขึ้น คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามั่นคง สองเคารพในพระธรรม สามเคารพในพระอริยสงฆ์ สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ หกมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าจะเสริมอีกนิด ก็ต้องมีพรหมวิหารพรหมวิหารสี่เป็นปกติ แล้วก็มีหิริโอตตัปปะเป็นปกติ นี่เป็นอันว่าสำหรับพรหมวิหารสี่ก็เป็นอย่างแบบเบาๆพระโสดาบันจะเห็นว่ามีจิตเข้มแข็งกว่าบรรดาปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลสมาก ต่อมาถ้าก้าวไปถึงพระสกิทาคามี ก็ทำลายความโลภด้วยการจาคะตามที่พระมหาบพิตรเคยพิจารณา เคยวินิจฉัยมาให้สอนให้ทราบ ว่าใช้คำว่าละ สละหรือว่าละ เพื่อความสุขของบุคคลอื่น คำว่าละจริงๆต้องเป็นอรหันต์ อาตมาขอใช้คำว่าสละไม่ใช่เสียสละ เสียสละตามที่พระมหาบพิตรวินิจฉัยมาบอกว่าเป็นเรื่องของปุถุชนนี่อาตมาเห็นชอบด้วย แต่สำหรับพระสกิทาคามีนี่ใช้คำว่าสละ สละ อย่างชนิดไม่มีเยื่อใยอะไรนักแต่ต้องดึง เพราะอารมณ์ใคร่ยังมีอยู่ในทรัพย์สิน เป็นการผ่อนปลนความโลภให้หมดไป และมีกำลังใจในด้านพรหมวิหารสี่สูงขึ้นละเอียดขึ้นจนเป็นอภัยทาน ถือว่าโกรธแต่ให้อภัยได้เป็นของมันไม่ของเป็นของหนักไม่ใช่ง่ายนัก และความหลงคลายตัวคิดถึงความตายทีเข้ามา อารมณ์ที่จะทรงได้อย่างนี้นั่นก็ต้องแสดงว่ามีความเข้มข้นของจิตมาก ไม่ใช่เล็กน้อย มีความเข้มข้นจัด นี่ตอนที่จะก้าวเข้าไปสู่พระอนาคามีจึงเป็นของไม่ยาก การที่จะทรงอารมณ์ทำลาย ราคะจริตเห็นว่าร่างกายสวยวัตถุธาตุสวยให้หมดไป ทำความรู้สึกในเพศให้สิ้นไปอันนี้จึงเป็นของไม่ยาก เพราะว่าเป็นการก้าวมาตามลำดับ เวลาเหลือนิดน้อยอาตมาก็ขอสรุป เป็นอันว่าสำหรับราคะจริต ขอพระมหาบพิตรและบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง ได้โปรดทราบว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้พิจารณาไม่ใช่ไม่ใช่กรรมฐานภาวนา พิจารณาหาความจริงในร่างกายของตนและร่างกายของบุคคลอื่น พยายามหาความสกปรกให้พบ ถ้ายังไม่พบก็แสดงว่าอารมณ์ยังมืดอยู่ ทั้งนี้เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูทรงยืนยัน ว่าธรรมส่วนใดที่องค์สมเด็จพระพักวันทรงตรัสธรรมส่วนนั้นเป็นความจริงไม่ใช่คำเท็จ และก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณากัน ว่าธรรมใดหนอแลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าร่างกายเป็นของสกปรก ร่างกายเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนเป็นสัดเป็นส่วนไม่ใช่เป็นแท่งทิพย์ ข้อนี้เป็นความจริงหรือไม่จริง ใช้ปัญญาคลำ หยิบผมลงมาดูที่ผมกับเนื้อลักษณะมันเหมือนกันไหม ถ้าไม่เหมือนผมปล่อยไว้นานๆสะอาดหรือเพราะสกปรก ก็จะเห็นได้ว่าเป็นของสกปรก แล้วดูส่วนต่างๆของร่างกายเช่นอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสลดน้ำลายเป็นต้น หรือว่าวัตถุธาตุต่างๆดอกไม้ที่เห็นว่าสวยสดงดงาม ไปหยิบไปจับเอามาต่างทั้งทิ้งไว้เอาเอาคลายออกมาจากต้นตัดมาแล้วไปวางไว้เฉยๆแล้วใส่แจกันไม่มีน้ำเพียงแค่ไม่สิ้นวันก็จะแปรแสดงให้การเหี่ยวย่นความสกปรกกลิ่นหอมจะหายไป อันนี้อาตมาพ่อขอถวายพระพรพระมหาบพิตร และก็ขอกล่าวกับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ว่าการใช้ อสุภสัญญาก็ดีกายคตานุสติกรรมฐานก็ดี เป็นการทำลายราคะจริตนั้นก็ใช้ตามกำลังจิตของตน เพื่อสามารถไม่สามารถจะระงับได้ทั้งวันก็ใช้เฉพาะเวลาเฉพาะ สองสาม นาทีต่อวาระ ให้จิตมีอารมณ์ชินเมื่อจิตมีอารมณ์ชินแล้วภายในไม่ช้านานเท่าไหร่ก็สามารถจะทำลายได้ตามความประสงค์ อาสำหรับ ราคะจริตนี้ก็ขอยุติลง